บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเสาวรัตน์ประดา จิตอาสาเพื่อเด็กในชุมชน เพราะต้องการเห็นเยาวชนของชาติมีอนาคตที่ดีและสดใสกว่าที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่ขาดซึ่งโอกาสทางสังคม
ที่เราเรียกกันในโครงการใหญ่ที่ชื่อว่าโครงการสื่อสารสร้างสรรค์ กลุ่มเป้าหมายจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กเมือง มีชุมชนชนบท มี 3 จังหวัดภาคใต้ แล้วก็มีเด็กต่างชาติ
จากการที่ได้เข้าไปคลุกคลีกับเด็กๆตามชุมชนต่างๆ ทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร ตลอดระยะเวลากว่า 4 ปี ทำให้เสาวรัตน์ประดาได้เข้าใจเด็กๆ และมีจิตอาสา พร้อมทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทำงานเพื่อการพัฒนาเด็กให้มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ
ผลิตสื่อของแต่ละพื้นที่เพื่อสะท้อนแนวคิดหรือ สิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอกับสังคมให้รับรู้ว่าเขายังมีตัวตนหรือ อยากจะแสดงอะไรก็ตามแต่ในความคิดของเด็กๆ โดยเรามีหน้าที่ในการเข้ามา เชื่อมประสานคอยกระตุ้นให้คำปรึกษา
การที่เห็นเด็กๆก้าวสู่ความฝัน ได้เรียนรู้สิ่งที่ถูกผิด และปฏิบัติในสิ่งที่ควร ได้เห็นเด็กๆมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงขีดความสามารถ ได้เห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และรอยยิ้มเล็กๆของเด็กๆ นับเป็นกำลังใจที่สำคัญ ให้เสาวรัตน์ประดาทำงานเพื่อเด็กๆต่อไปอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ไทยเบฟขอบันทึกเสาวรัตน์ประดา จิตอาสาเพื่อเด็กในชุมชน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน